สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆจากมิตซูเจียงสาขารอบเมืองนะครับ ที่เห็นวางอยู่นี้นะครับ เราก็จะออกไปทำกิจกรรมกันที่อำเภอหนองหานนะครับ มีทั้งรถแห่รถโชว์นะครับ แล้วก็มอบของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันที่บูธหนองหานกันเลยนะครับ ผมไปเลย
เอานะครับทีมงานมาพร้อมแล้ว นะ
เราจะไปทะเล
ฮะโมเมนไปแจกบัตรนั้นลูกค้าอยู่แถวหนองหานนะครับเรามีโชว์รูมอยู่หนองหานนะครับข้างตลาดหนองหานเลยนะครับท่านไหนที่ ว่างนะครับไม่ต้องเข้ามา เลยใช่ไหมครับผู้จัดการ
ไม่ต้องเข้ามาครับ เรามี
ให้
ไปจัดตั้งบูธนะครับเป็นบูธ
จัดตั้งที่นู่นเลยโอเค
กึ่งถาวรนะครับใช้เวลา 6 เดือนในการ
อันเดียวกัน
ที่จะอยู่ที่นั่นนะครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆนะครับ
เป็น
แจ
วันนี้ไปไหนครับวันนี้
กของชำร่วย แจกผลไม้นะครับ
โอเค
แล้วก็มี ขนมไปให้กินด้วยนะครับ ร่วมกิจกรรมกันได้ที่บูธหนองหานนะครับ ตั้งแต่
ครับ
10 โมงนะครับ
โอเค
จนถึงประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
แต่ถ้าค้าขาย
เดินทาง วันนี้มีกิจกรรมพิเศษครับ อยู่ หนองหานนะครับข้างตลาดนะครับวันนี้มีกิจกรรมพิเศษท่านลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้หนองหานนะครับก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับอยู่ตลาดนะครับตอนนี้ทีมงาน นะครับทีมงานเซลล์ เยอะเลย โอเควันนี้แจกนะครับลูกค้าท่านไหนที่มาเยี่ยมบูธนะครับก็จะมีของชำร่วยให้นะครับ นะ
พี่ดินถ่ายรูปหน่อยพี่ดิน
เรียนเชิญเลยนะครับโอ้ลูกค้ามาแล้วครับ
ยา
<laughs> โอเค บูธเราอยู่ข้างตลาดนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าตลาด หนองหานนะครับตลาด เนี่ยเดี๋ยวผมพอมาดูนิดนึงนะครับ ข้างศาลปู่เจ้านะครับนะข้างศาลปู่เจ้านะครับ โอเคยังไงก็ลูกค้าที่อยู่หนองหานนะครับยังไงก็แวะเชิญแล้วกัน นะอยู่ที่มิตซูเจียงนะครับ ก็จะมีรถใหม่นะครับรถใหม่เข้ามาเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ นะครับแล้วมีกิจกรรมมากมายนะครับวันนี้ก็แจกของชำร่วยครับลูกค้าท่านไหนที่ขึ้นมา เยี่ยมบูธของมิตซูนะครับวันนี้น้องก้อยครับน้องก้อย นะ รถที่เราเอามาโชว์วันนี้ก็จะมีแอททราแล้วก็ เอ็กเทนเดอร์นะครับ นะเป็นรถทดลองขับนะครับ นะเรียนเชิญเลยข้างในก็จะมีรถไททันนะครับแล้วก็จะมีตัวปาเจโร่ด้วยนะครับจอดด้านนอกนะครับ โอเค บูธอยู่ข้างศาลนะครับนะกลางใจเมืองเลยครับ เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวหนองหานเฮาสู่ผู้สุคนนะครับ ครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่เป็นบูธกิจกรรมนะครับ ของบริษัทมิตซูเจียงหนองคายสาขาอุดรนะครับ ของเรามาจัดบูธจัดกิจกรรมอยู่ที่หนองหานหนองเฮานะครับ ได้ น่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วเนาะ ประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ที่เห็นบูธกิจกรรมของเฮาอยู่ตอนนี้ครับ เมื่อนี้เฮามีของติดไม้ติดมือมาฝากพี่น้องนำกันนะครับผู้ใดที่เดินทางไปผ่านมาครับ มารับในเรื่องของผลไม้ ที่เป็นของแจกนะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าครับพี่น้องครับที่เฮานำมาแจกพี่น้องนะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะเวียนมารับได้ครับต้องบอกว่าของเฮามีจำนวนจำกัดนะครับ อาจจะบ่ได้ กันทุกคนนะครับ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญได้นะครับ เชิญมาถ้าเกิดชื่นชอบรถยนต์นะครับ อยากจะมาสอบถาม อยากจะมาขอข้อมูลก็เชิญได้ หรือว่าถ้าผ่านไปผ่านมาซื้ออยากจะมารับของชำร่วยจากเฮาก็เชิญได้นะครับขอสำรวจในกล่องนี้มีเอียงแน่ มีในเรื่องของจะเป็นผลไม้นะครับ ที่นำมาฝากพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากติดไม้ติดมือนะครับ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี่นะครับ และก็ทีมงานเราทุกคนนะครับ พี่น้องที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ ของรถยนต์มิตซูบิชินะครับ หรือว่าจะเป็นข้อมูลของรถยนต์ซูซูกิก็ได้นะครับปะบูของเรามี ร่วมกันก็คือเป็นของมิตซูและกับซูซูกินะครับ คุณแม่ที่ขี่จักรยานผ่านอยู่เชิญรับของชำร่วยได้ด้วยครับ เป็นผลไม้ครับคุณแม่ครับ นี่เบรกก่อนครับเบรกก่อนเบรกอยู่ป่ะเนาะ
โอ้ระบบเบรก ABS เหมือนกันนะ
ระบบเบรก ABS เนาะของแม่เนาะ
อืม
ครับเบรกขึ้นนึงนี่ลากล้อเลยเดี๋ยว ครับเพราะเป็นยังครับโอยันล่าเป็นป่ะครับของแม่นะโอ้ยันจนล่าเนาะแม่เนาะ
ได้ไหม
ครับผมเอา พวกผมมีของชำร่วยมาฝากครับ เดี๋ยวให้น้องมอบให้แม่ ขออยากถ่ายรูปกับแม่แน่นิดนึง หันหน้าไปทางหน้าเลยครับนั่น ครับเอานับ1 ถึง 100ด้วยครับโอ้หลายคนเนาะ ครับผมขอบคุณนะครับ แม่เอาโบรชัวร์ไปเบิ้งน้ำกระไดได้ครับ อยากไปเบิ้งข้อมูล อยากจะเบิ้งข้อมูลรถ ได้ครับ ครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ อยากถ่ายรูปแม่นิดนึง น้องๆสามารถน้ำกระไดครับครับผม พี่ดินรบกวนถ่ายรูปให้หน่อย
นะครับหนึ่งสองสาม